ความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์แบ่งเป็นสองขั้วแข่งแย่งชิงอำนาจชิงดีชิงเด่นกันมาอย่างยาวนานเหมือนขวดโหลคุกกี้ที่แตกเป็นเสี่ยงและมีแมลงสาบวิ่งหนีออกมากันว่อนไปหมดมันมีทุนใหญ่คือระดับเจ้าสัวที่ต้องการจะยึดพรรคประชาธิปัตย์อีกทีหนึ่งสมควรแล้วที่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงและนี่ยังท่านผู้ชมนี่คือเนื้อแท้ของเลือดเนื้อของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก็ยังคงน้ำเน่าและมีน้ำซ้ำยังน้ำเน่ากว่าเดิมซะอีก เอาละผ่านไป 4 เดือนมาถึงประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 3 คือประชุมทั่วประเทศละเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารชุดใหม่ในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ยก่อนหน้านี้นางสาววทัญญาบุญนาคภริยาของนายฉายบุญนาคหุ้นส่วนของสื่อเครือเนชั่นได้เปิดตัวเป็นแคนดิเดตขอต่อสู้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคซ้อนท้ายจักรยานยนต์เป็นสีสันการเมืองก่อนแถลงข่าวขอโอกาสฟื้นฟูพรรคจะเลิกระบบอุปถัมภ์ส่วนฝั่งเฉลิมชัยก็วางตัวนายนราพัฒน์เป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคแต่ในที่สุดแล้วสสพรรคประชาธิปัตย์ที่นายเฉลิมชัยและนายเดชอิศคุมอยู่ 21 คนมีมติสนับสนุนให้นายเฉลิมชัยลงชิงตำแหน่งเองโดยที่ไม่ต้องไปสนใจกับสัจวาจาที่นายเฉลิมชัยให้ไว้เอาอำนาจมาก่อนดีกว่าประชาชนคนไทยเกิดมาเพื่อให้นักการเมืองโกหกใส่เป็นเรื่องปกติธรรมดาเอาหน้าท่านลงไปเถอะไม่มีใครพูดถึงอีกไม่นานเขาก็ลืมแล้วท่านเคยพูดยังไงนี่คือสันดานนักการเมืองพอถึงเวลาประชุมจริงนายชวนหลีกภัยเสนอชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะในชวนกล่าวสั้นๆว่าถึงเวลาแล้วค่อยบอกปรากฏว่าถึงเวลาแล้วในชวนเสนอชื่อนายอภิสิทธิ์จริงอภิสิทธิ์ก็เลยกล่าววิสัยทัศน์ว่าเหตุผลที่ต้องกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะเป็นหนี้บุญคุณพรรคสิ่งที่สะเทือนใจคือพรรคอยู่ในภาวะยิ่งกว่าวิกฤตเพราะประชาชนมองว่าพรรคไม่มีจุดยืนทางเดินข้างหน้าของพรรคจึงต้องค้นหาจิตวิญญาณความเป็นประชาธิปัตย์ที่จะเป็นความหวังตัวแทนความคิดประชาชนมีความต่างจากพรรคอื่นคือไม่กลัวเป็นฝ่ายค้านรักษาแนวทางนี้ไว้จึงมีโอกาสกลับมาโอ้โหนี่ไปตีหม้อข้าวคุณเฉลิมชัยแล้วเนี่ยเพราะคุณเฉลิมชัยไม่อยากเป็นฝ่ายค้านนายพิสิทธิ์ยังกล่าวถึงนายเฉลิมชัยว่าวันนี้พรรคเดินต่อไปไม่ได้เพราะไม่มีเอกภาพลงแล้วแพ้มีปัญหาลงแล้วชนะมีปัญหาเข้าไปใหญ่เฉลิมชัยก็กล่าวว่าก่อนหน้านี้เคยบอกไม่มีอะไรจะคุยเพราะประกาศจะหยุดการเมืองแต่อะไรที่ทำให้พรรคเดินได้จะทำ ขอพักประชุม10 นาทีแล้วคุยอภิสิทธิ์ตัวตัวหลังประชุมอภิสิทธิ์ก็ออกมาบอกขอถอนตัวแล้วกันแล้วขอถอนตัวจะขอลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ยังพูดต่อว่ากรีดเลือดออกมายังเป็นสีฟ้าก็คงมีการตกลงกันหรือมีการขอร้องจากนายเฉลิมชัยว่าถอนตัวเถอะให้พรรคมันเดินหน้าต่อไปได้วงเล็บผมตั้งใจจะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยแล้วอย่าขวางผมได้ไหมอะไรทำนองนี้ปิดเครื่องหมายวงเล็บซึ่งผมไม่รู้เขาพูดหรือเปล่านี่คือข้อสมมติฐานของผมการประชุมก็เดินต่อไปแต่น้องเดียวทัญญาบุญนาคติดที่เป็นสมาชิกพรรคไม่ถึง5 ปีจึงลงสมัครเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้ถ้าจะยกเว้นความครับพรรคต้องใช้เสียง3 ใน 4ของที่ประชุมมีการโหวตปรากฏว่าเสียง ไม่ถึงเท่ากับว่าที่ประชุมไม่อนุญาตให้คุณเดียวทัญญาลงสมัครก็มีการลงคะแนนเสียงเฉลิมชัยได้คะแนนถึง 88.5% เป็นหัวหน้าพรรคคนที่ 9 ต่อจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เลขาพรรคนายเฉลิมชัยเสนอชื่อนายเดชอิศมาดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคล้วนแล้วแต่เป็นของนายเฉลิมชัยและนายเอ็ดทั้งหมดไม่มีตัวแทนฝ่ายนายชวนหรือบัญญัติเลยแม้แต่นิดเดียวผมมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาในเรื่องการยึดพรรคเบื้องหลังมาดามเดียยึดพรรคประชาธิปัตย์ไม่สำเร็จคนที่ผิดหวังคือเจ้าสัวคนหนึ่งที่ชอบเล่นการเมืองและสนับสนุนพรรคการเมืองเพื่อเอาพรรคการเมืองเข้ามาสนับสนุนธุรกิจของตัวเองถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมการที่กลุ่มเฉลิมชัยชนะมาแล้วกลุ่มพ่ายแพ้คือคุณชวนหลีกภัยพยายามดันอภิสิทธิ์ขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จนอกจากไม่สำเร็จแล้วอภิสิทธิ์ลาออกนอกจากลาออกจากแคนดิเดตแล้วยังลาออกจากพรรคด้วยคุณชวนก็ยังคาดไม่ถึงที่ไปไม่ถึงเป้าหมายคือคุณเดียวทัญญาบุญนาคเปิดตัวมาตอนแรกดูท่าทางจะไปได้สวยขายความเป็นคนรุ่นใหม่ตั้งใจเข้ามากอบกู้พรรคแต่เข้าไม่ได้เพราะว่าติดปัญหาเรื่องขาดคุณสมบัติในการชิงตำแหน่งเดิมทีคุณเดียยังคาดว่าน่าจะผ่านได้เพราะคุยผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแต่คะแนนเสียงที่ลงให้ไม่ผ่านสุดท้ายเลยถูกตัดตอนให้เข้าไปชิงหัวหน้าพรรคแต่แท้ที่จริงแล้วคนแพ้คือในทุนที่หนุนหลังมาดามเดียเป็นเจ้าสัวใหญ่คนหนึ่งถ้ากล่าวถึงทุนที่อยู่เบื้องหลังคนทุกอาจจะเห็นภาพเฉพาะทุนสื่อที่ฉายบุญนาคสามีมาดามเดียเป็นประธานกรรมการบริหารอยู่นั่นเป็นส่วนหนึ่งและส่วนน้อยมันมีทุนใหญ่กว่าของฉายบุญนาคคือระดับเจ้าสัวที่ต้องการจะยึดพรรคประชาธิปัตย์อีกทีหนึ่งเจ้าสัวคนนี้เป็นคนที่ให้การสนับสนุนพรรคประชาชาติอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือโดยพฤตินัยแล้วคือเจ้าของพรรคประชาชาตินั่นเองเมื่อมาดามเดียไปไม่ถึงเป้าคนที่ผิดหวังคือเจ้าสัวคนนี้เพราะเจ้าสัวคนนี้คิดดีดลูกคิดง่ายๆว่าถ้ามี9เสียงพรรคประชาชาติบวก25เสียงพรรคประชาธิปัตย์กลายเป็น34เสียงแล้วเวลาเจรจาต่อรองเรื่องตำแหน่งทางการเมืองก็มีอยู่มากพอสมควรแต่ว่าการที่มาดามเดียจะเข้ามายึดพรรคประชาธิปัตย์โดยเจ้าสัวหนุนหลังนั้นเชื่อผมที่ท่านผู้ชมเฉลิมชัยศรีอ่อนรู้อยู่แล้วเมื่อรู้แล้วท่านผู้ชมครับคุณเฉลิมชัยจะปล่อยให้มาดามเดียมายึดไปได้ง่ายยังไงก็เลยต้องเกิดปรากฏการณ์เทมาดามเดียเกิดขึ้นและเป็นการส่งสัญญาณถึงเจ้าสัวว่าเฮ้ยเฒ่าแกถ้าอยากจะคุยเรื่องพรรคประชาธิปัตย์มาคุยกับผมไม่ต้องส่งมาดามเดียเข้ามาคุยได้ขึ้นอยู่กับราคาเท่าไหร่ ท่านผู้ชมผมเชื่อว่าหลังจากนี้แล้วก็จะมีการเปิดดีลกันละระหว่างเจ้าสัวคนเก่งคนนี้กับเฉลิมชัยศรีอ่อนไม่ช้าก็เร็วนี้แน่นอนมีการคาดว่าถ้าดีลลงตัวอาจจะเห็นมาดามเดียลาออกจากพรรคไปอีกคนแต่เจ้าสัวจะไม่ให้มาดามเดียลาออกแน่นอนเจ้าสัวบอกว่าให้อยู่ต่ออยู่ในพรรคต่อไปเพราะว่าถ้าเจรจาคุยเฉลิมชัยศรีอ่อนได้มาดามเดียก็อาจจะมีตำแหน่งแห่งที่ในการทำงานจากการเลือกตั้งครั้งนี้หัวหน้าพรรคแสดงว่าพรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหลายแทบจะล่มสลายไปหมดแล้วไม่ต้องพูดถึงพรรคเฉพาะกิจอย่างพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติที่พยายามสืบทอดอำนาจจากรัฐประหารที่นำโดย3 ป.แต่กรณีของพรรคประชาธิปัตย์ที่ก่อตั้งมา77 ปีนั้นเป็นกรณีศึกษาที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดว่าถึงคราที่จะต้องล่มสลายแล้วในที่สุดล่มสลายเพราะอะไรผมจะเล่าให้ฟังประการแรกสังคมที่เปลี่ยนไปประชาชนเปลี่ยนแต่ประชาธิปัตย์ไม่เคยเปลี่ยนชอบเหลือเกินอ้างว่าเป็นพรรคที่เก่าแก่ชอบพูดตลอดเวลาว่าตัวเองเป็นสถาบันการเมืองที่มีอุดมการณ์แต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมพูดมาแต่ต้นถึงความขัดแย้งลึกในพรรคและการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนั้นไม่ได้ต่างกว่าละครน้ำเน่าเลยอาจจะหนักหนาสาหัสซะด้วยซ้ำฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลยมาจากผู้ใหญ่ในพรรคอย่างคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานไม่นับพวกผู้ใหญ่ที่โดนตักกรอบครอบปากไม่ให้กล้าพูดอะไรพอการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ก้าวมาสู่ยุคต้องใช้เงินเยอะขึ้นประเภทเลือกตั้งทั้ง1 ล้าน 2 ล้านหมดไปแล้วก็เลยมีคนใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งหลายคนนั้นมี connection ทางธุรกิจท้องถิ่นมีทั้งธุรกิจสีเทาอยู่เบื้องหลังท่านผู้ชมผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่ปี 2565 เรื่องกรณีการจับกุมนักธุรกิจชาวมาเลเซียโทนี่เจียวหรือเตียววุยฮวดซึ่งมีหมายจับเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงและฟอกเงินในมาเลเซียรวมถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนจนองค์กรตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลออกหมายแดงโทนี่เจียวที่คนในพื้นที่รู้กันดีว่ามีความสนิทสนมกับนายเดชอิศหลักฐานผมได้เปิดเผยให้ชมแล้วในรายการท่านผู้ชมไปย้อนชมกันได้ส่วนนายเฉลิมชัยนั้นก็เช่นกันในช่วงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ท่านผู้ชมต้องทราบว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นกระทรวงที่ได้รับงบประมาณเยอะมากและก็มีข่าวอื้อฉาวมากไม่แพ้กันอย่างกรณีอื้อฉาวหมูเถื่อนที่คิดมูลค่าหลายหมื่นล้านบาททำกันเป็นอย่างล่ำเป็นสันมา 3-4 ปีมีหน่วยงานราชการภายใต้กระทรวงเกษตรที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาโกงกันอย่างน้อย2หน่วยงานอย่างที่ผมเล่าให้ฟังคือกรมปศุสัตว์และกรมประมงถึงแม้คุณเฉลิมชัยบอกไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องแถมยังอ้างว่ามีส่วนในการปราบปรามแต่ในฐานะที่คุณเฉลิมชัยเป็นเจ้ากระทรวงตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2566 4 ปีคุณเฉลิมชัยจะปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ไม่ได้ก็เลยมีเสียงร่ำลือว่าในช่วง 3-4 ปีที่นั่งอยู่ในตำแหน่งนี้รัฐมนตรีเฉลิมชัยนั้นสบายใจยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตามีสง่าราศีจุดเปลี่ยนในพรรคประชาธิปัตย์นั้นเรื่องอยู่ในสมัยที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเลขาธิการพรรคสุเทพมีหน้าที่หาเงินให้พรรคในช่วงปี 2548 ถึง 54 ก่อนส่งไม้ต่อให้เฉลิมชัยศรีอ่อนเพราะนายสุเทพออกเคลื่อนไหวล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อตั้งกปปส.ร่วมกับพรรคสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อีกจำนวนถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม